เขานั้นเสียมเสียวเปลี่ยวปลายเปลเลเลดังคนเม่นแม่เห็นคนโดนอาบเดินไพรลูกทะลึงไหลโลดโดดโดนควิด ท่านเจ้าควันชีวิตไปทิ้งเสียในไพรสนตอนนี้ก็กำลังจะสิ้นหนาฝนนะ คนก็ไม่ใครเดินพวกผีป่าก็จะเกลือเกลื่อนเดินผิวปากอยู่อึนนี่ทั้งลิงข้างบางชะนีก็จะโหย หาย มาตอนใกล้สนธยาขมุกขมัวให้เร่งรำพึงคิดถึงตัว ควันของหลวงพ่อใหญ่อย่าไปถลำตามมัวอยู่ในกลางป่า ก็เห็นว่าจะไม่เป็นผลจะแค่ขับอับจนในกลางพระยา มาควันของหลวงพ่อใหญ่นี่เออ อย่าไปหลงกินเขาเดนผีรากอย่าไปหลงกินหมากเดนผีคายอย่าไปเอารากใหม่เทนต่างมอนอย่าป่าดงดอน เทนเรือนรำอย่าไปหลงนอนความกินน้ำลายอย่าไปหลงนอนงายกินน้ำคาง อย่าไปเอาเศษเรือนต่างไตอย่าไปอารมณ์ใหม่ ต่างเรือนบังมาควันของหลวงพ่อใหญ่นี่เออมาดกู